ณ สถานที่ใต้ต้นบักมี่อันไกลโพ้น วันนี้นั่งอยู่ดีดี เห็นกะปอมหรือว่ากิ้งก่าคอแดง ซึ่งกิ้งก่าคอแดงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกสัตว์เลื้อยคลานลำดับที่สิบแปด กิ้งก่าคอแดงหรือกิ้งก่าหัวแดงเป็นกิ้งก่าที่เชื่อง มีความระวังภัยน้อย สามารถเข้าใกล้ได้ง่าย แต่เข้าใกล้เพียงระยะหนึ่งเท่านั้น หากเข้าใกล้ระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร ก็มักจะวิ่งหนี เห็นบ่ล่ะ หนีซ้ำ กิ้งก่าหัวแดงหรือกิ้งก่าคอแดงมักไข่ไว้ตามโคนต้นไม้หรือกกหญ้ากอหญ้า ที่เป็นดินทราย ด้วยการขุดหลุมตื้นๆและฝังไข่ไว้จำนวนไข่แต่ละครั้งประมาณ ห้าถึงสิบ ฟอง มีอัตราการฟักสูง เมื่อฟักแล้วมักพบลูกกิ้งก่าคอแดงเกาะตามกอหญ้าหรือต้นไม้ขนาดเล็ก ซึ่งจะหากินมดขนาดเล็กเป็นอาหาร ส่วนกิ้งก่าหัวสีฟ้าๆหรือกิ้งก่าสวนหรือเรียกว่ากะปอมก่า เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกสัตว์เลื้อยคลาน กะปอมก่าหรือกิ้งก่าหัวฟ้า มักหากินตอนเวลากลางเว็น โดยกินแมลงเป็นอาหาร จะไม่เหมือนกิ้งก่าคอแดงที่พบนอนตามต้นไม้ขนาดเล็กหรือตามกิ่งไม้ของพุ่มไม้โปร่ง โดยกิ้งก่าหัวสีฟ้าหรืออีก่า กะปอมก่านั่นเอง พบได้ตามต้นไม้ตามบ้านเรือน ต้นไม้ข้างถนนและตามป่าต่างๆ ณ ใต้ต้นบักมี่อันไกลโพ้น วันนี้เราขอเสนอกะปอม หวังว่าทุกท่านคงพอใจกับการนำเสนอในครั้งนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ